บทนี้นะครับเราจะทำการแปลงงานของเรานั้นให้เป็นไฟล์วิดีโอนะครับ โดยที่ว่าเรานั้นจะใช้เทคนิคต่างๆ ที่ได้สอนมาแล้วนั้นนะครับ มาทำเป็นงานวิดีโอแล้วก็แปลงเป็นไฟล์วิดีโอนั่นเอง ดูจากตรงนี้นะครับ งานของเรานั้นมีอยู่ประมาณ 4 track ก็คือใช้ที่ track วิดีโอ 2 track วิดีโอ 1 audio 1 และ audio 2 ครับ มาดูครับว่างานของเรามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ ผมก็ใช้ในส่วนของ Bar and Tone ตามมาด้วยในส่วนของ Transition ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพื่อเฟดเข้ามาสู่ช่วงของ Back Video แล้วก็ใช้ Back Video นี้นะครับ ไปเปิดในหน้าของตัวงานขึ้นมา จากนั้นนะครับผมก็มีการใช้เทคนิค Blue Screen สังเกตนะครับ ก็ตรงนี้เป็น Blue Screen ถ้าผมเอา Blue Screen ออกไป เมื่อผมเปิดมาที่จุดนี้นะครับ ภาพก็จะแสดงผลเป็นลักษณะนี้ คราวนี้ผมก็จะ undo กลับมา สังเกตได้ว่าเทคนิค Blue Screen นั้นก็จะเข้ามาช่วยงานมีระดับมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับยังมีส่วนในการใช้เสียงอยู่ 2 ส่วน ก็คือส่วนของเสียงบรรยาย ที่ผมมีการตัดเป็นช่วงๆ แล้วก็มีเสียงของ Sound Background ซึ่งมีการปรับเสียงให้เบาดังเป็นระยะนะครับ เพื่อที่จะให้ในช่วงที่มีการบรรยายนั้นเสียง Sound Background จะเบาลง แล้วส่วนที่พอจบบรรยายเสียง Sound Background ก็ดังขึ้นเพื่อเรียกความรู้สึกต่างๆ เอาละครับ ทดลองฟังดูอย่างคร่าวๆ ผมก็จะคลิกที่ปุ่ม Play และคุณภาพที่สำคัญของผลิตภัณฑ์ในทุกขั้นตอน เตรียมปัจจัยการผลิต 1. เลือกพื้นที่ผลิต จะต้องทราบ สังเกตนะครับว่าสามารถนำเทคนิคต่างๆมาใช้นะครับ คราวนี้ผมก็จะทำการแปลงตัวชิ้นงานนี้ให้เป็นไฟล์วิดีโอ อันดับแรกนะครับก็ให้เราคลิกเลือกในส่วนของ Timeline ตรงนี้ก่อน จากนั้นนะครับก็ไปที่ไฟล์ เลือกไปที่ Export เลือกมาที่ Media ก็จะเปิดหน้าต่าง Export Setting ขึ้นมา สังเกตนะครับหน้าต่าง Export Setting ตรงนี้นะครับ ก็จะมีส่วนหน้าจอที่แสดงผลออกมา แล้วก็มีส่วนของตัว slide bar นะครับ ซึ่งเราสามารถคลิกเลื่อนได้ ก็จะไปแสดงตามจุดต่างๆ นอกจากนี้แล้วนะครับ เรายังสามารถกำหนดช่วงที่ต้องการที่จะทำการ Export ได้นะครับ ก็คือผมจะคลิกมาที่ตัวเลื่อนตรงนี้ สามารถกำหนดช่วงที่ต้องการที่จะ Export ได้ ก็คือเมื่อถ้าเกิดเรากำหนดไว้แบบนี้นะครับ คลิปวิดีโอที่ Export มาก็จะมีแค่ช่วงนี้เท่านั้น แต่ผมจะให้ทำการแสดงเต็มนะครับ ก็เลื่อนไปให้เต็ม ถัดมานะครับมาดูในส่วนของ Export Setting อันดับแรกนะครับก็คือ Match Sequence Setting เมื่อเราทำการคลิกที่ตรงนี้นะครับ ก็จะใช้ Sequence Setting ที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับ เมื่อเราทำเครื่องหมายตรงนี้นะครับ ก็จะทำการ match กับ Sequence ทุกอย่างเลยทำให้เราไม่ต้องกำหนดค่าอะไรอีก แต่ถ้าเกิดเราไม่กำหนดนั้น เราก็สามารถเลือกรูปแบบ format ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น GIF Animation MPEG-4 นะครับ เป็น FLV ของ Flash Video ก็ได้ เป็น H264 นะครับ ก็คือวิดีโอความละเอียดสูง หรือเป็นแบบ Blu-ray ก็ได้ เป็นแบบภาพหรือเฉพาะเสียง MP3 นะครับ เป็น MPEG-2 แบบ Blu-ray หรือว่า DVD ก็ได้ MPEG-4 ก็ได้ ก็จะมีหลายรูปแบบให้เราเลือกกัน จากตรงนี้นะครับเราก็เลือกเป็น Microsoft AVI นะครับ นามสกุลไฟล์ก็ออกมาเป็น AVI ถัดมานะครับก็คือดูส่วนของ preset preset นี้ก็จะเป็นการกำหนดค่าของโทรทัศน์ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดเราใช้ widescreen ก็จะเป็น PAL DV widescreen แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะแสดงออกโปรเจคเตอร์ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมี 4:3 ค่อนข้างเยอะนะครับ 4:3 ก็คือเป็นลักษณะจอแบบนี้ ก็เลือกเป็น PAL DV ส่วน output name นะครับก็คือให้เราคลิกไปที่ชื่อเลย สังเกตนะครับว่าจะออกมาตามค่าที่เราได้เซตไว้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะตั้งเป็น Export 1 เสร็จแล้วนะครับก็คลิกที่ปุ่ม Save ก็จะได้ชื่องานออกมา ถัดมาก็ถามว่าจะ Export วิดีโอไหม หรือว่าจะ Export เสียงด้วยหรือเปล่า ถ้าต้องการเป็นวิดีโอพร้อมเสียงนะครับ ก็ให้ทำเครื่องหมายทั้ง2ตัวนี้ ถ้าต้องการเฉพาะเสียงอย่างเดียว ก็ให้ทำเครื่องหมายเฉพาะ Export Audio นะครับ เสร็จแล้วมาดูที่ในส่วนของ Summary ก็จะแสดง output ของเรานั้นจะออกมาไว้ที่ไหนนะครับ แล้วก็ขนาดที่กำหนดเอาไว้นะครับ ก็คือ 720 x 576 นะครับ ก็คือขนาด DVD 25 เฟรม per sec นะครับ เสียงก็เป็น 48,000 เฮิรตซ์ สเตอริโอ 16 บิต ถัดมานะครับ เรามาดูในส่วนของ 2 แท็บที่สำคัญนะครับ ก็คือแท็บวิดีโอ เมื่อเราคลิกไปที่ในส่วนของ Video Source นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบการกำหนดการบีบอัด ก็คือการเข้ารหัสวิดีโอ สามารถเลือกรูปแบบการบีบอัดได้นะครับ ก็คือเป็น NTSC หรือ PAL ก็ได้ ซึ่งตรงนี้ผมจะเลือกเป็น PAL จะเลือกเป็น Microsoft Video 1 ก็ได้นะครับ แต่เนื่องจากว่า Microsoft Video 1 นั้นการบีบอัดเป็นแบบธรรมดา จึงอาจจะให้ความคมชัดตามต้องการของเราไม่ได้ หรือจะเลือกแบบ None ไปเลยก็ได้ ก็คือไม่มีการบีบอัด แต่ไม่มีการบีบอัดนี้ยิ่งคุณภาพดีนะครับ ความละเอียดสูง ยิ่งจะทำให้ขนาดไฟล์ใหญ่ไปด้วย ดังนั้นนะครับ ผมจึงเลือกการบีบอัดแบบค่อนข้างน้อยนะครับ ก็คือเป็น DVPAL เลื่อนลงมานะครับ มาดูในส่วนของ Basic Setting ถ้าเกิดเราเลือกเป็น DVPAL แล้วนะครับ มันก็จะเป็นค่ามาตรฐานที่เขาได้กำหนดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเลือกเป็นแบบ Microsoft Video 1 เราก็ต้องมากำหนดค่า Codec Setting กันอีกนะครับ ว่ากำหนดคุณภาพของการบีบอัดนั้นเท่าไหร่นะครับ ยิ่งมากก็จะยิ่งมีการบีบอัดต่ำนั่นเอง คุณภาพของไฟล์ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ถัดมานะครับก็ดูนะครับ Basic Setting ก็สามารถกำหนดขนาดหน้าจอได้ แล้วก็กำหนดคุณภาพของภาพและเสียงได้นะครับ ว่าจะกำหนดประมาณไหน นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถกำหนด frame rate ในกรณีที่เราจะต้องปรับรูปแบบตามต้องการได้ ซึ่งปกติของเราก็คืออยู่ที่ 25 อยู่แล้ว แล้วก็ render maximum depth ก็คือระดับของความลึกของภาพจะเป็น 8 บิตหรือ 16 บิตนะครับ ก็คือยิ่งสูงก็จะยิ่งมีความคมชัด ความลึกของภาพและสีสวย รายละเอียดก็จะสวยมากขึ้นนะครับ แต่ก็ขนาดไฟล์ก็จะใหญ่ไปด้วย หลักๆก็คือประมาณนี้นะครับ ผมก็อยากจะให้เลือกเป็นนะครับ DV PAL เพื่อที่ว่าให้ภาพนั้นมีคุณภาพออกมาสูง ถัดมานะครับมาดูในแท็บ Audio แท็บ Audio นั้นนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า Audio Codec นั้นบอก Uncompressed แสดงว่าไม่มีการบีบอัดเลย Basic Audio Setting นะครับก็เป็น 48,000 Hz ดีแล้วครับ เพราะว่าให้เสียงนั้นมีความสูงและคมชัดไว้ก่อน แล้วเราสามารถกำหนดค่าของเสียงได้มากถึง 96 เมกะเฮิรตซ์เลยทีเดียว นอกจากนี้แล้วยังสามารถเลือก Channel ได้ว่าเป็น Mono Stereo เลือก Sample Type ได้นะครับว่าเป็น 16 บิตนะครับ หรือ 32 บิต หรือว่าเป็น 32 บิต float ซึ่งก็จะมีความละเอียดของเสียงสูงมากๆนะครับ เอาละครับ โดยหลักก็เป็นประมาณนี้ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะได้งานคุณภาพออกมาเรียบร้อยแล้ว และสามารถไปเผยแพร่ออกสู่สายตาสาธารณชนได้แล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่ม Export ได้เลย เราก็จะต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อให้วิดีโอนั้นจะทำการคำนวณแล้วก็ Export งานออกมา จะสังเกตว่าเริ่มมีการ Export งานขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัดไปในช่วงที่ Export เสร็จแล้วเลยนะกัน สังเกตว่าการ Export งานของเราก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวงานกันนะครับ ว่างานของเรานั้นออกมาเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเราทำการ Export เสร็จนะครับ ก็จะกลับมาสู่ที่หน้า Adobe Premiere Pro ตามปกติ เรามาดูตัวงานกันนะครับว่างานที่เราทำการ Export นั้นเป็นยังไงระบบการจัดการด้านการเกษตรแบบองค์รวมเพื่อรักษาสภาพการเป็นเกษตรกรรมการเกษตรแบบใช้สารเคมีอีก ผู้แห้งเพื่อรักษาความชื้นของดิน การขยายพันธุ์พืช การเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ การให้น้ำตลอดจนถึงการเก็บเกี่ยว ช่วยให้ประเทศไทยสามารถลดการนำ และนี่ก็เป็นงานนะครับที่เราได้ทำการสร้างออกมาผ่าน Adobe Premiere Pro นั่นเอง และสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ